สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่106แล้ว จะเป็นกลุ่มว่านเศรษฐี จะขออนุญาตว่า จะเอาไว้ในคลิปเดียวกันคือเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนนอก แล้วก็เศรษฐีธรรมดาจากเล่ม ของ กระเบนบ้านฉบับสมบูรณ์เลยนะคะ ในเล่มปีพ.ศ. 2475เนี่ยจะปรากฏ2เศรษฐี แต่ว่าด้วยความที่ลักษณะเขาใกล้เคียงมีความคืออยู่ในกลุ่มเดียวกันอะ เป็นไม้กลุ่ม spider plant ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็เลยอยากจะให้จบลงไปในคลิปเดียวเลย เพื่อที่จะได้เห็นฟันธงฟันธงฟันธงทีเดียว เปรียบเทียบสักทั้ง3ต้นในเวลาเดียวกันเลยไปเลยนะคะ ก็ขออนุญาต มาดูซิว่าว่านเศรษฐีเรือนในพูดเอาไว้ว่ายังไงบ้าง ใบคล้ายใบพายขนาดเล็ก สีเขียวขาวสลับกัน มีหน่อเหมือนไหล บอน เวลารดน้ำว่าคาถานโมพุทธยะทุกวัน ไปว่านี้ถ้า ผู้ปลูกจะมีลาภว่านจะออกดอก เมื่อออกดอกแล้วคิดอะไรสมความปรารถนาแล เศรษฐีเรือนนอกว่ายังไง ใบเหมือนกู้ฉ่าย หัวเหมือนหัวหอมอย่างเล็ก ว่านนี้ ดอกกลายเป็นใบ ได้แล้วเป็นต้นได้อีก คือดูจากลักษณะแล้วอะ มีคำบรรยายบางอย่างที่ไม่ตรงกับเศรษฐีเรือนนอกและเรือนในปัจจุบันแบบ 100% นักนะคะ แต่ก็มีความ เหมือนในบางส่วน อ่ะเรามาดูเล่มต่อไปตำราดูว่านและพระเครื่องพระบรมธาตุ พูดถึงเศรษฐีเรือนนอกว่าใบเหมือนกู้ช่าย หัวคล้ายหอมอย่างเล็กว่านชนิดนี้ดอกกลายเป็นใบได้ และเป็นต้นได้อีกว่านชนิดนี้ปลูกไว้กับบ้านดีนัก เป็นสิริมงคลทำให้มั่งมีเงินทองร่ำรวยยิ่งขึ้น เขาถึงได้ชื่อว่าว่านเศรษฐีเนาะ ส่วนเศรษฐีเรือนในล่ะมีลักษณะใบคล้ายใบพายแต่ใบเล็กสีเขียวและขาวสลับกัน มีหน่อเหมือนไหลบอนว่านนี้เวลารดน้ำให้ว่าคาถานโมพุทธยะ ทุกวัน ปลูกไว้กับบ้านมีลาภถ้ามีดอกยิ่งดีจะพาให้มีเงินทองทรัพย์สินมากขึ้น แม้กระทั่งเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเนี่ยคำบรรยายของแต่ละเล่มในเล่มเก่าๆเนี่ย ก็เหมือนเป็นไม้คนละกลุ่มกันแล้วนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ เป็นลักษณะ เหมือนที่มีในปัจจุบัน จริงๆเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเนี่ย ไม่น่าเป็นไม้ที่จะต้องมามี ข้อสังเกตของความไม่เหมือนตำราเก่าเลยเนาะแต่ก็มี อ่ะ มาดูตำรา กบินว่านฉบับสมบูรณ์นะคะ ท่านพูดเอาไว้ว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในลักษณะทุกอย่างเหมือนว่านเศรษฐีฮะ อ๋อโทษทีโทษที คือเล่มนี้มีชื่อว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในคือชื่อเดียวนะ เราก็ยังงงเอา ว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในเหมือนว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อาจารย์ท่านพูดถึงบ้านเศรษฐีเรือนนอกว่าลักษณะลำต้นเป็นกอ หัว เล็กยาวกอดกันเป็นกลุ่มริมขอบใบขาว กลางใบเขียวสรรพคุณเป็นเสน่ห์มหานิยมเอามาถึงเล่มเนี้ยก็ถึงค่อยบรรยายลักษณะที่ตรงกับ ว่านที่เล่นหากันในปัจจุบันทำให้น่าสงสัยได้ว่าว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในของตำราสองเล่มเก่าอ่ะ อาจจะนะคะ อาจจะเฉยๆนะ ใช่หรือไม่ใช่ ต้นที่เล่นหาในปัจจุบัน แต่มันก็มีความคล้ายอะคำบรรยายก็คล้ายแต่ว่าทำไมไม่บรรยายตรงไปตรงมาแบบนี้เลยเนาะ ว่านเศรษฐีเรือนในลักษณะลำต้นใบหัวอย่างเดียวกับเศรษฐีเรือนนอกแต่ริมขอบใบเขียวกลางใบขาวสรรพคุณเป็นเสน่ห์มหานิยมคือสองต้นเนี่ยสรรพคุณเดียวกันมักจะชอบปลูกคู่กัน ขอบสีขาวอยู่ข้างนอกเรียกว่าเศรษฐีเรือนนอกขอบสีขาวอยู่ข้างในเรียกว่าเศรษฐีเรือนใน ส่วนเศรษฐีธรรมดา ลักษณะทุกอย่างเหมือนว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน ผิดกันที่ใบนั้นเขียวตลอดก็คือไม่มีด่างสีขาวอะค่ะสรรพคุณเป็นว่านมหานิยม ก็ถึงอยากจะพูดไปพร้อมๆกันนะคะ ตำราอาจารย์ชั้นพูดถึง เศรษฐีเรือนนอกว่าใบคล้ายเศรษฐีเรือนใน <laughs> ผิดแต่ริมใบขาวกลางใบเขียวใบเรียวและยาว <laughs> เราชอบวิธีบรรยายลักษณะว่านของ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆอ่ะอ่านแล้วก็ขำดีนะ แล้วพอพูดถึงบ้านเศรษฐีเรือนในท่านจะบรรยายว่าไงเนี่ยเดาได้เลยท่านจะต้องบอกว่าลักษณะทุกอย่างใบต้นรากคล้ายเศรษฐีเรือนนอกคือเป็นการโยนกันไปโยนกันมาเหมือนเสน่ห์จันขาวกับเสน่ห์จันแดงอ่ะเสน่ห์จันขาวเป็นยังไงลักษณะเหมือนเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันแดงเป็นยังไงลักษณะเหมือนเสน่ห์จันขาวอันนี้ก็เหมือนกันเศรษฐีเรือนนอกเป็นยังไงลักษณะคล้ายเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนในเป็นยังไงลักษณะคล้ายเศรษฐีเรือนนอก กลางใบยาวริมใบสองข้างเขียว ยึดเอาสีขาวเป็นหลักถ้าสีขาวอยู่ข้างนอกแปลว่าเป็นเศรษฐีเรือนนอกถ้าสีขาวอยู่ข้างในเขาก็คือเศรษฐีเรือนในนะคะ ส่วนว่านเศรษฐีธรรมดาใบเหมือนใบกุ้ยช่ายหัวเหมือนหัวหอมแต่มีสีดำหอมดำก็เรียกพังพรไฟก็เรียกพออันเนี้ยจะหลุดไปอีกต้นหนึ่งเลยนะเศรษฐีธรรมดากลายเป็น ว่านหอมดำซึ่ง ก็พิจารณาเอานะคะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกอะบางทีบางพื้นที่ก็จะเรียกไม้ที่ต่างกันแต่ที่เราเล่นน่ะเศรษฐีธรรมดา หรือเศรษฐีเรือนกลางก็คือต้นที่เหมือนเศรษฐีเรือนนอกเรือนในทุกอย่างเพียงแต่ไม่มีสีขาว เราเล่นแบบนี้นะคะ อ่ะมาดูตำราอาจารย์เลื่อน ตำราอาจารย์เลื่อนท่านพูดถึงเศรษฐีธรรมดาหรือว่านเศรษฐีเรือนกลางบางทีกล้องมันก็จะซูมไปซูมมาให้ไม่ชัดนิดนึงนะต้องขออภัยนะคะเป็นว่านที่รู้จักและนิยมกันมานานหลายร้อยปีแล้ว พอจะสืบทราบได้ว่านิยมเล่นในสมัยพระเจ้าทรงธรรมจริงเหรอ ก่อนพบรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีนี่เราก็ไม่เคยอ่านหรือเราเคยอ่านแต่เราลืม เป็นแต่นิยมเล่นกันในหมู่ข้าราชการชั้นพระนางและพวกคฤหบดี เป็นส่วนมากแบ่งออกเป็น3ชนิดตามความแตกต่างของสีที่ใบเป็นเกณฑ์ ลักษณะทั่วไปของว่านเศรษฐีคือใบเหมือนใบพายขนาดเล็กห้อยเป็นกระจุกออกมาจากหัวซึ่งคล้ายหัวหอม แทงหน่อออกมาตามข้างๆหัวคล้ายไหลบอนใบมีสีเขียวตลอดไม่มีสิ่งอื่นเจือปนเลยใบจะค่อยๆโน้มต่ำลงจนปลายใบมิดดิน ก็จะงอกรากออกที่ปลายใบแล้วเจริญเป็นต้นใหม่ขึ้นมา ดอกเป็นสีขาวแต่จริงๆแล้วอ่ะส่วนที่เขา งอกออกเป็นต้นใหม่อ่ะไม่ใช่ปลายใบนะคะแต่เป็นปลายดอก ประโยชน์ว่านนี้ใช้เป็นว่านเสี่ยงทายชะตาของเจ้าของว่านว่าจะมีความเจริญมากน้อยอย่างใด คล้ายเป็นหมอดูประจำบ้านเพราะถ้าว่านเจริญงอกงามแตกกิ่งก้านออกไปอย่างดีก็แสดงว่าบ้านนั้นมีความวัฒนาถาวรดี ว่านเศรษฐีเรือนนอก สีขาวขอบนอกเป็นใยเหมือนกัน มีคุณทางป้องกันภัยถ้ามีดอกออกมาจะทำให้มีทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์ขึ้น โอ้ยงั้นก็ออกดอกทั้งปีเลยพ่อคุณเอ้ย ว่านเศรษฐีเรือนใน ว่านออกดอกเมื่อใดเมื่อนั้นจะทำให้เจ้าของผู้ปลูกเกิดมีโชคลาภวาสนา ทรัพย์สินเงินทองมักจะเพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อย ประโยชน์ใช้สำหรับเสี่ยงทายชะตาผู้ปลูกและมีคุณทางป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้ดีโอ้แจ๋วจริงๆว่าเศรษฐีเนี่ยน่าหามาปลูกนะคะถือว่าหาง่ายราคาย่อมเยา กว่ากลุ่มเสน่ห์จันทร์เยอะแล้วก็ คือฤทธิ์หรือสรรพคุณ ก็ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวเราไปดูต้นจริงกัน จริงๆเราก็เคยทำคลิปไปแล้วแล้วก็น่าจะเป็นไม้ง่ายๆที่หลายคน ก็น่าจะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะแต่ก็ดูเอาไว้สักหน่อยเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมีไม้คล้ายๆกันอย่างเช่นเศรษฐีเรือนแก้วหรือว่าอะไรนะ ที่คือต้นเขาจะใหญ่กว่านี้แล้วก็ ใบก็จะคล้ายกันมากแม้กระทั่ง เตยด่างอ่ะก็ยังคล้ายเศรษฐีเรือนในเลยเพียงแต่ว่าต้นใหญ่แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆจะไม่ได้เป็นสีขาวจัดตัวที่เลี้ยงยากที่สุดเอามากี่เที่ยวก็มักจะตายเนี่ยคือเศรษฐีเรือนในนะคะ แต่เราว่านะเลี้ยงแบบ spider plant ลองไป search คำว่า spider plant ในภาษาอังกฤษนะคะ spider ก็คือแมงมุมที่มาก็คือเนี่ยตรงนี้แหละ ก็จะเห็นว่าฝรั่งเขาเองเขาก็ชอบเลี้ยงแล้วก็เขาก็ถือว่าเป็นไม้มงคลแล้วเขาจะใช้วิธีแขวน แขวนนี่คงจะช่วยเรื่องของการระบายอากาศแล้วเราก็ต้องยอมรับว่า เวลาที่มาจากร้านน่ะ เราจะใช้แกบใช่ไหมคะเพื่อช่วยในการระบายอากาศแต่จริงๆแกบดิบเนี่ยข้อเสียก็คือมันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าความอับชื้น ใช้คำว่าความอับชื้น ถ้าความชื้นมันสะสมหมักหมมอยู่นานเกินไปอ่ะโอกาสที่มันจะเกิดเน่าที่โคนต้นอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้สูงแล้วจริงๆอย่ามาถามเราเรื่องการใช้ยาหรือใช้ปุ๋ยนะ ยิ่งสารเคมีอะไรเงี้ยเราจะไม่ใช้เลยขนาดปลูกกุหลาบเรายังใช้ EM อ่ะ <laughs> ขนาดปลูกกุหลาบขาย อะไรนะปากคลองตลาดเหรอ ปลูกเป็นไร่ๆอ่ะเรายังเลี่ยงใช้สารเคมีไปใช้ EM อ่ะมันจะมีสูตรน้ำส้มสายชู EM เหล้าขาว ฉีดพ่นได้ผลดีมากนะคะ เราเกลียดที่สุดก็คือการใช้สารเคมีขนาดสเปรย์อะไรนะ ยาฉีดยุงยากันยุงเรายังไม่เอาติดบ้านไว้เลย <laughs> เป็นเอามากเนาะ นี่นะคะนี่ก็คือลักษณะเศรษฐีเรือนในเรือนในก็คือสีขาวอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็มีสีเขียวอยู่รอบๆแล้วก็ส่วนที่เขางอกเป็นต้นใหม่เนี่ย คือดอกนะคะ คือเขาจะติดช่อดอก พอช่อดอก แก่แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นแบบเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปแยกปลูกได้ แล้วก็อาจจะมีขึ้นกอที่โคนต้นได้นะคะ เพราะนั้นเขาก็จะขยายพันธุ์2วิธี ส่วนอันนี้คือเศรษฐีเรือนนอก ต้องเป็นลักษณะต้นเล็กๆใบเล็กๆแบบนี้นะคะ ลักษณะใบขนาดเขาจะแบบใกล้เคียงกันมาก ถ้าสมมติว่าต้นมันหลุดใหญ่มากเกินไปจะเป็นเศรษฐีอีกตัวหนึ่งนะ ตาเชยเคยบอกไว้อยู่ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกระถางแขวน อันนี้ยังไม่มี spider ให้เห็น ยังไม่มีอีลงตรงเต็งนี้ให้เห็น ส่วนอันนี้คือเศรษฐีเรือนกลางค่ะ เราบอกตำนานแล้วว่าเราซื้อมาในราคาที่แพงขนาดไหน เพราะเราเห็นร้านทองเขาปลูก แล้วเราก็เลยไปซื้อทองสลึงหนึ่งเพื่อที่จะไปขอสายพันธุ์เขาบ้าไหมอะ เนี่ยนะคะ แล้วเขาก็มีอีลงตรงเต็งเนี่ย หรือว่ามีตัว spider plant มีอันเนี้ยงอกออกมาซึ่งเอาไปขยายได้นะคะ หรือจะปล่อยเอาไว้ก็สวย อย่างสมมติว่าถ้าเราทำเป็นกระถางห้อยเนาะ เราก็ปล่อยเขาห้อยมาจากทุกทิศทุกทางอ่ะ อันนี้เราไม่ได้ดูแลเรื่องฟอร์มเขา สวยมาก บอกได้เลยว่าสวยมาก เน้นเลยนะคะว่าควรจะปลูกในกระถางห้อย มีชายคา มีบริเวณอะไรเงี้ย ก็ห้อยเลย อันนี้เกือบจะเป็นเศรษฐีสอดแล้วอะ <laughs> ดูใบเขาไปสอดกันเฉยเลย โอ้ย ไงก็ให้โชคให้หมานเด้อ ตะเลิดตะเลิด <laughs> ตบยุง ยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันนี้เป็นวันฟ้าอภัย จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งขอขมา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน สิ่งใดๆต่างๆที่เราล่วงเกินไปก็ขออโหสิ ขอขมาซะ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเอานะคะ ก็ขอให้เป็นจริงสมดังใจทุกประการนะคะ ใครได้เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ มีความสุขความเจริญไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ